เมื่อวานนาราเขาเป็นคนแบบหน้าใหญ่ใช่ปะคือบ้านเราอ่ะ คือพอจองที่พักที่มันเป็นบ้านอ่ะมันจะไกลจากตัวเมืองใช่ไหมคือที่ที่เราเอาผู้ชายมาเนี่ยนั่งรถมามันหลายร้อยมากมันหลายแบบเป็นพันอ่ะคือค่ารถแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นมันแพงมาก อินาราบอกว่าอะไรรู้ปะ แม่ผู้ชายเขาอุตส่าห์มาเนี่ย คนละพันเยนไหมอะไรเงี้ย กูจ่ายคนละพันเยน ค่ารถให้ผู้ชายนั่งกลับกวกนารา ก็ให้ไปเนี่ยประมาณสักสองพันเยนเพราะว่า ค่าแท็กซี่นั่งกลับอ่ะมันก็ต้องกลับนั่งกลับที่เดียวกัน เข้าใจปะ คือมึงเป็นเพื่อนกันน่ะมึงมากันสี่คนน่ะมึงก็ต้องนั่งกลับที่เดียวกันให้เขาไปคนละพันพันเยนก็สองร้อยเนี่ย เผื่อเขาแยกกันกลับเลยคิดแทน คิดแทนนะ เลิศไหมล่ะ ได้ผู้ชายมา สี่คน รักเอยหนึ่ง ลูกสาวรักเอยหนึ่ง ให้ผู้ชายไปหมื่นวอน อุ้ยเยอะอะเกินหลายประมาณหมื่นกว่ากับสองหมื่นเพราะมีเงินสดติดตัว ให้เขาเพราะว่าที่สี่คนเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกับเขาเนี่ยอยากให้คนนี้เพราะว่าคนนี้จะได้รู้ว่า ฉันชอบคุณที่สุดนะ เลิศไหม ฉันชอบคุณที่สุดไง ฉันก็เลยให้เงินคุณ คนที่ช่วยรีวิวกังนัมคลินิก และชาเขียวปุยนุ่นคนนั้นแหละคนนั้นเลยสูงสูง ฉันมาญี่ปุ่นทุกรอบฉันสาบานได้นะคะ ฉันไม่เคย ได้คนญี่ปุ่นแบบว่า ไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบคนญี่ปุ่นเพราะว่า เวลาเรา talk about with คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยญี่ปุ่นแบบแฮป ลมหายใจมังกร คือเนื้อแท้จริงๆเลยอะดันเป็นคนชอบคนฟันสวย สูงฟันสวยยิ้มออกมาฟันเรียง ไม่เหลือง แต่ที่นี่มันตรงข้ามเกือบหมดไง ให้ทำไง อ่ะเกาหลีอ่ะมันมันเป็นอย่างนั้น มันปฏิเสธไม่ได้ ถูกไหมล่ะ ร้อยทั้งร้อยอ่ะเกาหลีเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ที่เนี้ย มันตรงข้าม ยิ้มน่ารักจริง ฟันบนอาจสวยฟันล่างมีซ้อน คือพอคนเห็นคนฟันซ้อนกันอาจจะชอบรู้สึกปวดฟัน คนมีรอยสักนั่นแหละลืมสุดเลย ทั้งกลิ่นเต่าทั้งกลิ่นปากเมื่อวานเนี่ยตอนกูขึ้นมาเหมือนห้อง ห้องอาบน้ำมาฟุตบอล กลิ่นเขียวขจีรีสอร์ทเต็มบ้านไปหมดเลยอะแล้วผู้ชายแบบต่อคิวกันเข้าไปอาบน้ำกูบอกไม่ไหวแล้วกะทิเอาไปอาบทีเดียวเลยทั้งหมด คำถามแรกที่กูถามเลยอะทำไมมึงไม่ให้พวกมันอาบน้ำก่อนจะทำอะไรนะ คือกินสดเกิน ออร์แกนิก มันออร์แกนิกไป